สอนวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ใน Facebook ทำง่ายๆตามมาดูได้เลยครับ แตะที่แอป Facebook แตะไอคอนเมนูเส้นสามเส้นแนวนอน แตะไอคอนการตั้งค่าที่เป็นรูปไอคอนฟันเฟือง แตะดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี แล้วแตะรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย แตะเปลี่ยนรหัสผ่าน จากนั้นให้เราแตะที่บัญชี Facebook ของเราครับ ตรงช่องนี้ใส่รหัสผ่านปัจจุบัน ช่องนี้ให้เราใส่รหัสผ่านใหม่ พิมพ์รหัสผ่านใหม่อีกครั้งครับ พิมพ์เสร็จแล้วแตะเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ได้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นแตะอยู่ในระบบต่อแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ๆครับ